ก่อนที่เราจะฟังผลการแข่งขันในวันนี้นะครับ ผมอยากจะขอให้ทุกคนเนี่ยได้รับฟังความคิดเห็นจากครูทั้ง3คนก่อนนะครับซึ่งวันนี้นะครับ กรรมการที่จะให้คะแนนนะครับก็มีอยู่3ท่านนะครับ ท่านที่1ครูทัน ท่านที่2นะครับ ครูฟ้าใส และ commentator พิเศษ ครูเป็ด คอมเมนต์ต่างๆข้อแนะนำต่างๆนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับขอให้เทรนเนอร์ทุกคนแล้วก็ศิลปินตัวน้อยๆทุกคนนะครับ ตั้งใจฟังแล้วก็เก็บเป็นข้อคิดในการที่จะไปพัฒนาตัวเองในอาทิตย์ต่อไป ขอเริ่มจากทีหนึ่งเลยนะครับน้องมินแล้วก็เทรนเนอร์จอยครับ
เด็กที่กำลังจะโตเป็นหนุ่มอย่างน้องมินเนี่ยนะครับมันมีส่วนผสมของ เด็กและ ชายหนุ่มคือ ภาพรวมที่ออกมาในโชว์คราวนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีจงเชื่อมั่นในความเท่ของเรา เรากำลังจะเป็นชายหนุ่มที่เท่ทีเดียวเทรนเนอร์ต้องเชื่อด้วยนะครับ แล้ว เขาจะมีอนาคตที่ไกลทีเดียวครับ
ต่อไปนะครับขอเชิญที2ครับน้องตุลและเทรนเนอร์เทพ
ก็เป็นโชว์ที่สนุกมากๆนะครับคิดว่าทุกคนคงเห็นด้วยนะครับ แต่ว่า ถ้าเราเจาะลึกไปในโชว์นิดหนึ่งเราจะรู้ว่า น้องเขาร้องค่อนข้างจะเพี้ยนเยอะทีเดียว ผมว่าป๋าก็คงฟังออก นะครับคือให้น้องเขาลดพลังงานลงสักนิดหนึ่งในบางช่วงก็ได้ให้กลับมาสู่เรื่องคุณภาพหน่อย ผมไม่แน่ใจว่าป๋าจะทำเป็นตัวอย่างให้ได้หรือเปล่าในเรื่องร้องเรื่องเต้นแต่ผมรู้ว่าป๋าฟังออก ป๋าดูได้
สำหรับทีต่อไปนะครับที3ครับน้องโคอี้แล้วก็เทรนเนอร์เกิดครับ ขอเริ่มจากครูฟ้าใสเลยครับ
ทำได้ดีนะคะทางด้านการร้องแล้วก็วิธีการร้องตรงจังหวะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงผู้ชายมาก่อน แต่ว่าโคลอี้ทำได้ค่อนข้างดี สิ่งหนึ่งที่อยากให้เพิ่มมากกว่านี้ก็คืออยากให้ใช้ความเป็นตัวเอง เวลาที่โคลอี้ยืนอยู่ข้างล่างโคลอี้เต้นโคลอี้ร้องเพลง รอยยิ้มที่มีอยากให้นำขึ้นไปใช้บนเวทีด้วย อยากให้เทรนเนอร์ช่วยตรงนี้ด้วย
ขอบคุณทีม T3 มากครับน้องโคอี้แล้วก็เทรนเนอร์เกิด ขอเชิญทีมต่อไปด้านหน้าเวทีนะครับทีม T4 ครับน้องพินต้าและเทรนเนอร์โจ
เรื่องร้องนี่ผมคิดว่าคงไม่มีใครสงสัยถ้าจะสงสัยก็คือสงสัยว่าทำไมอายุแค่นี้ร้องได้ดีขนาดนี้ นะครับ ผมอยากจะให้กำลังใจนิดหนึ่งคือโจเป็นร็อกเกอร์มา ค่อนชีวิตอะทั้งชีวิตก็ได้อย่างเงี้ยวันนี้ต้องมาเปลี่ยนต้องมาเสริมภาพตัวเองโดยที่มีเรื่องของการ มีเรื่องการ move มาเพื่อที่จะถ่ายทอดสิ่งนี้ให้กับลูกศิษย์ของเรานะครับผมเชื่อว่าโจทำเต็มที่แล้วล่ะ แต่ว่าอยากจะให้กำลังใจนิดนึงว่าเรื่องพวกนี้มันใช้เวลา แล้วสิ่งหนึ่งเลยที่มันจะ ถ่ายทอดจากตัวเราไปหาลูกศิษย์ได้นั่นคือความรัก ถ้าครูโจเขารักเราแล้วเราต้องรักครูโจด้วยนะครับต้องเชื่อในสิ่งที่ เขาสอนเรา นะครับเราลงทุนร่วมกันอยู่2คนนะครับแล้วขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับ ขอเชิญทีม T5 นะครับ น้องปันปันแล้วก็เทรนเนอร์ส้มครับ เรียนเชิญครูฟ้าใสครับ
ครูจะบอกข้อเสียของเด็กที่อายุ 4-5 ขวบก็คือ เวลาเด็กอายุ 4-5 ขวบเนี่ยกล้ามเนื้อทางปากยังออกเสียงได้ไม่ชัดเจน แต่ว่าสำหรับน้องปันปันเนี่ยครูถือว่าเป็นความมหัศจรรย์ของเด็กอายุ 5 ขวบที่สามารถร้องได้ชัด แล้วก็ร้องได้ตรงจังหวะขนาดนี้ เป็นโชว์ที่ทำให้ดูแล้วก็ยิ้มไปด้วยได้ ขอบคุณเทรนเนอร์ส้มที่ทำให้น้องทำออกมาได้ดีขนาดนี้ แล้วก็ครูอยากจะรอดูสำหรับ week ถัดๆไปนะคะ ปันปัน
เอาละครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ T5 ครับก็สุดท้ายนะครับทีม T6 นะครับ ขอเชิญน้องลูกหยีแล้วก็เทรนเนอร์แหวน รับฟังคอมเมนต์จาก ครูฟ้าใสก่อนครับ
ลูกหยีเป็นคนที่ร้องเพลงค่อนข้างดีอยู่แล้ว เต้นได้ร้องได้จังหวะดี แต่สำหรับวันนี้ครูรู้สึกว่ายังกลางๆสิ่งหนึ่งที่ลูกหยีอาจจะทำได้มากกว่านี้ คือครูอยากให้ตั้งใจซ้อม
อย่าถอดใจนะครับ
ครูใหญ่อยากจะสื่อสารกับน้องลูกหยีนิดหนึ่งเมื่อเข้ามาสู่สถาบันปั้นฝันแล้วเนี่ยนะครับ เรามีเวลาแค่ใน1อาทิตย์เพราะนั้น น้องลูกจีไม่มีเวลาที่จะ ดื้อกับเทรนเนอร์ นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่เราจะต้องให้ความไว้วางใจและเชื่อถือเทรนเนอร์ของเราครูใหญ่มั่นใจว่าณวันนี้ไม่มีใครรักและหวังดีลูกหยีมากเท่ากับเทรนเนอร์ชื่อแหวนนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ ผลการตัดสินเนี่ยนะครับเราจะวัดจากโจทย์บังคับที่คุณครูได้ให้ไว้และแน่นอนว่า ทุกๆสัปดาห์นะครับก็จะมีคนที่ได้คะแนนมากที่สุด และก็น้อยที่สุด อยากจะบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยเราเข้าไปทำคะแนนกันเนี่ยใช้เวลานานมาก เพราะว่าทุกคนเนี่ย มีความสามารถที่ใกล้เคียงกันมาก เรียกว่า ถ้าจะ แพ้ชนะกันก็คิดกันเป็นจุดทศนิยมกันก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นครูใหญ่ก็อยากจะขอประกาศคะแนนให้กับทุกคนรับทราบณบัดนี้ คู่ที่มีคะแนนน้อยที่สุดในสัปดาห์แรกของเรานะครับ ก็คือ ทีม T3 ครับน้องโคอี้แล้วก็เทรนเนอร์เกิร์ครับ
นี่เป็นสัปดาห์แรกของการแข่งขันนะครับ น้องโคอี้ทำได้ขนาดนี้นี่ผมก็ ปลาบปลื้มใจมากแล้ว มันถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ดีมากเท่ามาตรฐานในสายตาของคนอื่น เท่าที่คนอื่นเขาเคยเห็นมา แต่สำหรับผมนี่ มันดีมากแล้ว หนักใจไหมเหรอ ผมเป็นห่วงสภาพจิตใจเด็กมากกว่า ต้องอย่าลืมนะว่าเด็กบางคนเนี่ยพูดอย่างนี้แล้วเกิดความมุมานะ กับอีกบางคนเนี่ยเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเขาอาจจะท้อก็ได้
โคอี้ รู้สึกยังไงมั่งลูกถึงจะไม่ชนะ แล้วหนูกลัวแพ้ใครลูก กลัวแพ้ใครเปล่า กลัวแพ้ใครคะ
ก็หวังว่าน้ำตาของผู้แพ้ในวันนี้ จะช่วยเป็นแรงส่งให้กับน้องโคลอี้ของเราสู้ต่อไปนะครับ วันนี้อาจแพ้ แต่สักวันเราจะต้องเป็นผู้ชนะกับเขาบ้าง
และคู่ที่มีคะแนนมากที่สุดนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ได้แก่ทีม ทีหนึ่งครับน้องมินแล้วก็เทรนเนอร์จอย
อันแรกก็ดีใจค่ะ ดีใจมากอยู่แล้ว ที่เขาได้ที่หนึ่งแต่ก็บอกอยู่แล้วว่า น้องมีนน้องมีนไม่ต้องเทียบกับใครนะ น้องมีนเทียบกับตัวเองที่มีความสามารถอยู่แล้ว อย่าทำความสามารถของตัวเองให้ลดลงแค่นั้นเอง
รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ภูมิใจครับพี่จอยใจดีมากครับ แล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่สอนมินครับ
สรุปคะแนนของสัปดาห์แรกมีดังนี้ครับ สำหรับวันนี้ Have a good dream ครับ Have a good dream.